ทำใหญ่ๆนี่กับหอมแดงพี่น้องมาว่าพี่น้องกินสมบางเมาแล้วกันเนาะนี่ของเมาก็ตรต่ำๆหนึง่งกับแจวลาปากลาปากมาอนีิโอ้ยจะเส็งน,นี่เนาะเหมาเมาโคตรต่ำๆหนึง่งไล่อยู่ไล่อยู่มันไปสกินเกลียวผมเมื่อ,อ,อดอกงงา,าตุลุ่มนี่ยังบ่เมือเลยเนาะ

จับได้พี่น้องเอ้ยมันมีพายุเสีเยเขาเป็นพายุเขาเนาะพี่น้องเนาะมิได้ล้มเลยนี่ได้แต่ล้มแหละพี่น้องเอ้ยบม่ได้ควบยาบเถื่อนเนาะมามามายำเพลินยามเพลิน,านอากาศเย็นดีไลายมื่อนี่ มองมีนากินสองพี่เนาะยิดบางเหมาเลยมาค้ามปีนี่ก็บอเป็นมาพี่เนาะคืออยากกินสมมาค้ามพี่เนาะเลยแต่ว่าบม่มีปลาแดกปลาแดกอืมกินกับโป๊กเลยมาเนี่ยโป๊กทางล่างพี่น้องดกเป็นดก